ทีมอยู่เปล่าทีมรู้เองชอบคนเนี้ย โอ้
พี่ชิน122ค่ะ
บูมรู้ทีมชอบ
บอกว่านั่งดูว่าพี่บูมด่าอะไรพวกกูเปล่า ชมทุกอันกูโดนตลอดอ่ะเดี๋ยวสักพักหาข่าวเดี๋ยวสักพักหาข่าวมันหาข่าวเนี่ยตอนนี้มันหาข่าว แล้วก็โอ้ยที่มาทำเฮียอะไรก็ไม่รู้ ตัวนี้น้อยหน่อยตัวนี้น้อยหน่อยยังดี แต่ปกติอ่ะชอบ โดนคนอื่นด่าไม่ได้นะครับพี่อ่ะ โดนคนอื่นด่าแล้วเจ็บโดนพี่บูมด่าแล้วแบบสะใจอยากโดน
กูให้กูด่าอะไร
พูดขนาดนี้แล้วอ่ะยังต้องแบบว่า ผมก็นับถือแบบพี่บูมเป็นพี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะถ้าผมเป็นพี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมาดูแบบน้องๆอะไรเงี้ยผมก็คงกด sub เองอ่ะแบบว่า sub น้องมันหน่อยเว้ยน้องมันแบบว่าติดตามเราอะไรอย่างงี้ไม่ใช่แบบว่าให้คนอื่นเขา gift sub แล้วก็กดขอบคุณสำหรับของขวัญเป็นสมาชิก ประมาณนั้นว่างงเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรผมเข้าใจแหละพี่ครับ <laughs> จะกดแล้วไม่ทันเหรอโอ้ ไวไปหน่อยโทษที เมื่อกี้ใส่เลขบัตรอยู่แม่ไม่ทันจริงๆเลขบัตรพี่น่าจะยาวแบบว่าประมาณ 40,000 กว่าตัว <laughs> พิมพ์ไปประมาณ4 บรรทัดละ ยังใส่ไม่เสร็จเสียดายว่ะ <laughs> เอาดิเอาดิ พี่ขโมยของใครกินก็ไม่รู้ พี่ขโมยกินเลย อยู่นานไม่ได้
กูเผ็ดแล้ว
พี่มีแผนจะทำอะไรหลังจากนี้ไหมคะ
อยู่นานเดี๋ยวเสียตังค์
แข่งครับปีหนึ่ง
อ้าวปีเดียวเองอ๋อปีเดียวเองอ๋อ
น่าจะอีกปีหนึ่ง
มันจะแข่งอีกปีเดียวเองอ๋อ หลังจากนั้นก็นั่งแพม สองสาวเหรอใครอ่ะ มีใครให้สองบ้างอ่ะตอนนี้ ทีมอยู่เปล่าทีม พี่รู้เองชอบคนเนี้ย โอ้
พี่ชิน122ค่ะ อยู่ซีทีแล้วอ่ะพี่ชินแดชเข้ามาจริง
บูมรู้ทีมชอบ
เกมเข้ากลางไป
78อ่ะพี่เกม โลโลโล
สวยสวย
สวยครับ NT NT
เขาเป็น
ครับ
มือเบสวงมินิเหรอ วงอะไรสักอย่าง ชื่อวงอะไรนะ เขาอยู่วงอะไรนะคนดู
จริงเหรอมันเป็นด่านกันจริงๆใช่ปะ
กูจำชื่อวงเขาไม่ได้ วงแหวน เก่งมากวงคำเหลาวงกลม อีเหี้ยแต่ละคน
สวยค่ะ
วงไฮโล
ดึกแล้วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะฝันดีค่ะ
วงในกูว่ามึงไม่รู้จริงสักคนน่ะ กูหาเองนี่ ตัด
มาคุณแม่คะ ขอบคุณค่ะพี่บัส
เขาอยู่วงเหี้ยอะไรวะเนี่ย กูชักสงสัย
ผมไปนอนแล้วไม่ไหวจริงทิ้งแต้มไว้ตรงนี้แหละบ๊ายบาย
วงฟีเวอร์
ขอบคุณนะคะ
นั่นแหละวงฟีเวอร์
โอ้
น่าจะมีกลางนะ
อยู่หน้าบีเต็มเลยค่ะ
นักดนตรีนะครับนักดนตรีคนนี้
กล้องอยู่ไหน
มีทั้ง
กล้องอยู่ไหนอยู่ฟ็อกซี่ครับ เขาอาจจะอยากรู้จักกล้องเอาแล้วไง กล้องมีลุ้นนะเนี่ย
เมนเข้าค่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
อยากรู้จักกล้องเฉย
เลือกไม่ถูก
ไม่ดูแข่งมากหรอดูค่ะแต่ว่าแบบ
เกือบแล้ว
แล้วแต่วัน
คนละกล้องเหรอ
ดูทีมไทย
เขาเข้าเร็วมากเลยอะ
คนละกล้อง
รักมากครับขอบคุณค่ะ ขออนุญาตติดตามนะครับขอบคุณค่ะ พี่บูมมาเยือนครับสวัสดีค่ะ
มึงก็ดูเงียบๆก็ได้ แรงอะไรอ่ะ
บ๊ายบายครับพี่ป๊อกฝันดีครับ ไหนบอกไม่นอนดึกจะตี 3แล้วนะ ก็ยังไม่ดึกนะคะ
กูไม่ไหวแล้วว่ะดีเกินเวอร์
ไม่ดูแข่งแล้วนะถ้าคน stream จะนะอุ๊ยเกินไปค่ะ
พวกมึงนี่แม่ง
มีเสียงบีค่ะ
เฮีย เดี๋ยวน่ารักจริงน่ารักจริง ดีมากไอ้เหี้ยวอร์ม ไอ้สัตว์
อุ้ย
บีเข้าไปแล้ว
ปลดแบนมาก็หัดกด sub ซะบ้าง
กล้องไว้ด้วยนะคะ
เฮ้ย คุณนึกว่าสครีม
โอ้โหทะลุโดน
เฮ้ย
Last player standing.
เก่งเกิน
ตาย
เฮ้ย สครีม ในทายครับ เกือบแล้วเชีย
รู้ไหมว่าคนที่ชื่อต้นคือใคร
อ้าว
ใครอะคะ สวัสดีครับติดตามไว้นะ
แม่แชทตั้งเยอะตั้งแยะอ่านอันนี้
ยิ้มแบบอารมณ์เก่า
ไอสัตว์นี่ใครวะกูหาก่อน อีเหี้ยนี่ แบนสมัยนออีเหี้ย
ได้ค่ะคุณพี่ เดี๋ยวก็นอนแล้ว
เอ้าไม่ในนี้มัน
บอกรักต้นหน่อย
มีผู้หญิงไม่มีเลยมึงบอกให้กูมึงกูพาไปดูผู้หญิงมันไม่มีใครเลย
รักค่ะ
นั่นเห็นไหมคนนี้อ่ะคนนี้อ่ะ น้องซูม
ตายละตายละ
กูไม่ได้ follow ผู้หญิงไว้เลย คนนี้มึงก็รู้อยู่แล้วว่าเขาคือใคร ซอใหญ่อ่ะ
อ๋อ
น้องซูมน้องซูม
สวยไอบูบี้ พี่บูมสวัสดีค่ะ เขาชื่อพี่ซูม
<laughs> ไอ้ควายพี่บูมสวัสดีครับเขาชื่อซูมไม่โง่
เอ้ยพี่ซูมได้เอ้ย
โง่ ใครวะ
ดับเอาชูขอมาขอมา
อ้าว
มึงนี่โง่
Hello from Boomburapha Hello เราชื่อคล้ายๆกันนะคนที่ชื่อสระอูมาหน้าตาดี
อาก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 
ยังมีพอนะยังไม่ดูเลยครับ พี่บูมมาเลยครับ พี่บูมแอบดูอยู่เหรอ อย่าแอบดูนะเขินอย่าแอบดูนะเขิน <laughs> เฮ้ยโอ้โห
เขาจับแล้วพี่มีตัวเดียวตัวเดียวเขาได้
อุ้ยโห หน้าหีจังครับพี่ชาย เพื่อนเล่นมึงไงสัตว์ ไปเลย ไอ้เหี้ย ยังไม่พบไม่คุยไม่พูดไม่คุยอะไรกันหน่อยเลยไอสัตว์มาถึงมาด่ากู
ใครครับ อ๋อ ต้นคือพ่อพี่บูมปะวะ วันนั้นอะที่พี่เขามาถามมาใช่เลย มาแล้ว
ยังไงเขารู้จักพ่อกูด้วยพ่อกูคนดัง
บูมท่าพระจันทร์ คืออะไรเหรอ
เกม2กำลังจะเริ่มพี่เอ๋ยกูยังแจกของไม่เสร็จเลย
อ๋อพี่เอ๋ยแจก เมื่อวานพี่เอ๋ยมาแบกเลยเมื่อวานพี่เอ๋ยมาเล่นด้วยพี่อิงพามา
อ่ะไปช่องไหนต่อไปเราไปทุกช่องเว้ย คนดู เฮียช่องไอ้เฮียนี่
เลียปัก กลางทัวร์หน่อยครับ พี่เลียไปแล้ว เอ็น Boomburapha วันนี้พี่ไม่ตีกับ ซีฟ็อกเหรอพักสัก5 นาทีใช่ค่ะอ๋อ ความจำพี่ดีจะตายเฮียเต็มปากเลยสัตว์ ไม่
เพลงกดซับมีชื่อเพลงไหมครับ
ตัวไว้เลย
เด็กเบญจมาครับ
แรงไปนะ บางที คนเราก็นะ ทุกครั้งเลยนะครับ <coughs> ทุกคนเวลาผมแบบว่าแข่งเสร็จอะ ทั้งผมและปั้นเลยนะทุกรอบเวลาแข่งเสร็จเราจะขึ้นมาห้องซ้อม เราจะขึ้นมาห้องซ้อม แล้วเราทำอย่างเดียวกันเลย เราแข่งเสร็จปุ๊บ อันที่ชนะเท่านั้นนะ เราจะวิ่งขึ้นมาห้องซ้อม แล้วก็เปิดดู ย้อนหลังของพี่บูม
นักแข่งทุกคนเนี่ยทำอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง
แล้วคือแบบไม่ได้นัดกันนะหันไปเอ้า พี่บูม จอกูเอ้าดวนเดียวกันเลย <laughs> บอกว่านั่งดูว่าพี่บูมด่าอะไรพวกกูเปล่าอะ
<laughs>
ชมทุกอันกูโดนตลอดอะเดี๋ยวสักพักหาข่าวเดี๋ยวสักพักหาข่าวมันหาข่าวเนี่ยช็อตนี้มันหาข่าว แล้วก็โอ้ยที่มาทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ตัวนี้น้อยหน่อยตัวนี้น้อยหน่อยยังดี แต่ปกติอะชอบ โดนคนอื่นด่าไม่ได้นะครับพี่อะ โดนคนอื่นด่าแล้วเจ็บโดนพี่บูมด่าแล้วแบบสะใจอยากโดนอีก <laughs>
ถือว่าดูจริงถูก มันรีวิวมาแล้วมันดูจริงว่ะคอนโด งี้พูดอะไรต้องระวังหน่อย
เอาดูจริงเนี่ย
เดี๋ยวโดน
search บ่อยแค่ไหนก็ลองดูดิ เอาดูเห็นปะ
<laughs> ไอ้เหี้ยมึง search เหี้ยอะไรแพทแชท
ดูดิ ว่า search บ่อยแค่ไหนอะของจริงปะล่ะ
มัน search เหี้ยอะไรแพทแชท
เนี่ยกดเงี้ย เนี่ย แบบนี้คืออันที่ดูฮะ
อืม
เห็นปะ ดูหมดอะ
เด็ด ดูว่ากูด่าอะไรแค่นั้นแหละเอาจริงไม่ได้ดูเหี้ยเลยดูว่ากูด่าอะไรมันแค่นั้นแหละ
ดูแทบครบอะ กูเป็นแฟนคลับพี่บูมมั้ง <laughs>
ดูว่ากูดูแค่กูด่าอะไร
เออพูดขนาดนี้แล้วอะยังต้องแบบว่า ผมก็นับถือแบบพี่บูมเป็นพี่อะไรอย่างงี้ใช่ปะถ้าผมเป็นพี่อะไรเงี้ยแล้วมาดูแบบน้องๆอะไรเงี้ยผมก็คงกด sub เองอะแบบว่าเออ sub น้องมันหน่อยเว้ยน้องมันแบบว่าติดตามเราอะไรอย่างงี้ไม่ใช่แบบว่าให้คนอื่นเขา gift sub แล้วก็กดขอบคุณสำหรับของขวัญเป็นสมาชิก ประมาณนั้นว่างงเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรผมเข้าใจแหละพี่ครับ <laughs> จะกดแล้วไม่ทันเหรอโอ้ ไวไปหน่อยโทษที
<laughs>
เมื่อกี้ใส่เลขบัตรอยู่แม่ไม่ทันจริงๆเลขบัตรพี่น่าจะยาวแบบว่าประมาณ40,000กว่าตัว <laughs> พิมพ์ไปประมาณ4 บรรทัดละ ยังใส่ไม่เสร็จเสียดายว่ะ <laughs> เอาดิเอาดิ พี่ขโมยของใครกินก็ไม่รู้ พี่ขโมยกินเลย อยู่นานไม่ได้
กูเผ็ดแหละ
นี่มีแผนจะทำอะไรหลังจากนี้ไหมคะ
อยู่นานเดี๋ยวเสียตังค์
แข่งครับปีหนึ่ง
อ้าวปีเดียวเองอ๋อปีเดียวเองอ๋อ
น่าจะอีกปีหนึ่ง
มันจะแข่งอีกปีเดียวเองอ๋อ หลังจากนั้นก็นั่งแพร่ม เฮ้ยคนนี้เก่งจินนี่
โอ้ย
อันนี้เขาบอกว่าเขาเพิ่งซื้อคอมใหม่มาเลยนี่ใช่ปะใช่คน
ไม่ได้เล่น <laughs> กูนึกว่าเล่น
ไม่เขาโพสต์ไง
กูสาบิวมาแล้ว
เขาใช้คอมหลายเครื่องนี่
จินนี่เขาแรงอิมเลยนะ
เออคนนี้แหละเขาบอกว่าเขาเพิ่งซื้อคอมใหม่มาเปิดเลยอะ
เฮ้ย
เออใช่ใช่
เหี้ยนี่สุลต่าน มันเปิดบอมคริปโตประมาณ100จอ
โคตรเฟี้ยว
เมื่อวานเปิด15ตัวได้คอมมอน15ตัว140จอ
140จอ
ขอบคุณ follow ใหม่ด้วยนะครับ
เฮ้ยแต่เกมนี้แม่งกระแสแรงจริงครับ
<laughs>
ไอ้บอมคริปโตเนี่ย
You plant the bomb No you plant the bomb แบบ เอ้ยเอ็งวางดิเอ็งวางสิ เอ็งวางสิ
เองนั่นแหละ
เอ็งเถอะแหละวาง
เองนั่นแหละวะ
เฮ้ยเสียงเหมือนพี่แบงค์เลยอ่ะ
คือเห็นพี่เห็นสภาพหมาพี่ตัวเดียวอะ
พี่แบงค์อยู่นี่เหรอ เองนั่นแหละวาง
ที่มัน ไม่ไหววะ
เสียงพี่แบงค์เหรอพี่แบงค์เหรอพี่
ไม่ไหวจริงอะ ไม่ไหวอะสู้ไม่ได้ common นี่คือ
มีมีมกบเขียวปะ
common จริงๆอะ มีอยู่นะในกลุ่มอะ
กูเห็นมึงไม่ไหวทุกคนอ่ะไอสมประสงค์อะไรเนี่ย
ไม่แข่งแล้ววะเนี่ย จะล่วงแล้วนะ โอ้ยอยาก
พี่จะรอดู
มึงไหวกับใครมั่งดีวะเอางี้ง่ายกว่า
ได้กรงมั่งอะ
กูเห็นมึงไม่ไหวทุกคนที่กูไป
มันจะมีมีมกบอะ มัน
เดี๋ยวแพ้นู้นเดี๋ยวแพ้นี่แหม
<laughs> อะไรเนี่ย
ภูมิต้านทานมึงต่ำเนอะ ไอ้เหี้ย
มา
ไปนู่นก็แพ้ไปนี่ก็แพ้
หาไม่เจอดิมีมกบอ่ะ
เมื่อไหร่มึงจะชนะใครเขาบ้างวะ
อันนี้หามีมกบได้ปะ
เฮ้ยเธอ แปลกมากเลยอ่ะ
อะ
กูก็เล่นกับเขานะเกม NFT อ่ะเล่นคริปโตไมล์
เราเล่นเกมเนี้ยมันจะ
ระเบิดไปแล้ว
ก็เดดบายเกมกากอะ
ไอ้เหี้ย
แลกจุ๊บจุ๊บคืออะไรอ่ะ
ไปฝั่งนู้นละเจอกัน
อ่ะกูแลกให้
ก่อนนะ
เพื่อทุกคน
มาช่วย
เพื่อทุกคนเพื่อทุกคนเพื่อ
<laughs> เห็นหน้าหมาแล้วฮะ
พวกมึงนะครับเพื่อไอคนที่แพ้เมื่อกี้เอ้ยขอบคุณ100 บิตครับ โชนินจ็อบ
ดูหน้ามันดีหน้ามันน่ารักนะหมา ดูดิ
ต้องช่วยเพื่อนก่อน
วาโลเกลกากพี่จีนว่าไงไม่ต่อซับนะ
เพลงอะไรน่าจะเป็นของ One Only ไม่รู้เพลงอะไรครับ
เอ้ยอะไรอ่ะ พี่บูม พี่บูม พี่บูมมาทำอะไรเนี่ย จุ๊บจุ๊บ อะไรอ่ะเขาทำอะไรอ่ะเขามีแผนการชั่วร้ายหรือเปล่า
อ้าว
ใครยังอ่ะ
เขาเจิมหรือเปล่า
นี่กูเป็นคนแบบนั้นไปแล้วอ่ะ
ไม่เคย ไม่ไหวแล้วตาจะหลับ
โอ้โหไอ้เหี้ยเครดิตกูไม่ค่อยดีเลยว่ะ
สุภาจุ๊บจุ๊บนะครับ
เครดิตกูไม่ดีเลยอ่ะคนดู
แต่แล้วหวัง
เจิมสักทีมก่อนเดี๋ยวพี่ก่อนไปนอน
ขอบคุณ follow ใหม่ด้วยนะครับ
เติมละ
เฮ้ยเอ้ย
เจิมสักทีมอะ
กูไปดูพี่ชายก็ได้ผู้ชายก็ได้กูไปหาผู้ชายดู
แกมบิดไง
พี่เจอกันบิดเหรอ
เชียร์แกมบิดเชียร์แนทไง
ขอบคุณ follow ใหม่ด้วยนะครับ
อันนี้คือเชียร์คนเดียวเลยใช่ไหม
รอดูแข่งแล้วกันโอ้ยเครดิตบูมไม่ดีเลยอ่ะ
ใช่
พอแล้วครับพอแล้วครับ แป๊บนึงกันเดี๋ยวพี่มาไปขอเข้าห้องน้ำก่อนรอแป๊บนึงครับ เอ้ยอย่าลืมนะจบคู่ที่2เนี่ยคู่นี้ก็จะมีแจก buddy อีก8อันนะครับ8อัน ใครที่พลาดไปรอบแรกอย่าเพิ่งเสียใจไปยังมีอีกรอบหนึ่งครับแล้วก็พรุ่งนี้เหมือนจะมี drop เป็นจี้สีแดงแล้วก็รูปหัวใจนะครับของพี่แจก15อันเดี๋ยวพี่มาแป๊บนึง